มะปรางเพลินพาฟินสวัสดีค่ะ อยู่กับหนูไม่ต้องกลัวอดไม่ตังหมดก็ตัวแตกนะคะ วันนี้เราจะมาทำต้มจืดที่ไม่จืดกันนะ อันดับแรกก็ง่ายๆเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกไทยเนาะ พริกไทยเม็ดนะคะ ตำลงไปนะ นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ พอเราระหว่างที่เรารอน้ำนะคะ เดือดเนาะ เราก็ทำการหมักหมูนะคะ ของมะปรางนะคะ ในการหมักหมูของมะปราง มะปรางก็จะใส่หอยนางรมนะคะ นี่เลยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรสดีนะคะ นี่เลย แล้วก็เป็นพริกไทยเม็ดนะคะ ที่เราตำเนาะ เราก็ใส่ไปด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นชูรส นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ระหว่างรอนะคะ เราก็ทำการ อันนี้มะปรางใส่ผักกาดขาวนะคะ เอาผักกาดขาวมาหั่นนะคะ ระหว่างรอเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ มะปรางก็จะใส่ผักกาดขาว แล้วก็มีกะหล่ำปีในตู้เย็นนะคะ มีอะไรมะปรางก็ส่วนมากมะปรางก็จะเอามาใส่รวมนะคะ เพราะว่าผักพวกนี้จะอยู่ได้ไม่เกิน 2-3 วันนะคะ ไม่นั้นมันจะช้ำนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มะปรางจะใส่เห็ดค่ะ เพราะมะปรางชอบทานเห็ดนะคะ นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นมะปรางจะใส่เกลือนะคะ การใส่เกลือของมะปรางเพื่อจะทำให้เห็ดไม่ดำหรือว่า นี่เลยค่ะ ง่ายๆเลย แล้วก็หั่นนะคะ นี่ดูการหั่นของหนูจริงจังมาก หลังจากนั้นนะคะ มะปรางก็เตรียมต้นหอมผักชีนะคะ ล้างให้สะอาดเนาะ แล้วก็หั่นรอเลยค่ะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ นี่ค่ะ เราก็มาดูน้ำนะคะว่ากำลังเดือดแล้วนะ นี่ค่ะ อันนี้มะปรางจะใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ กระดูกหมูก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ก็คือล้างใส่น้ำเกลือค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กระดูกหมูมีกลิ่นคาวนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ระหว่างรอเนาะ มะปรางก็จะปรุงไปเลยใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็รสดี อันนี้มะปรางใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึง ยังติดหวานอยู่ <laughs> นี่ค่ะ นี่ความหอมนะคะ จะได้กลิ่นหอมของกระเทียมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ มะปรางก็จะใส่หมูหมักที่เราหมักไว้เองเนาะ นี่เลยค่ะ ก็ตักเอาง่ายๆเนาะ นี่เลยค่ะ ก็ใส่ตามความชอบเลยนะคะ อันนี้มะปรางจะเพิ่มลูกชิ้นค่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูนะ นี่เลยค่ะ วันนี้เราจะเพิ่มวุ้นเส้นไปนิดนึงนะคะ วุ้นเส้นที่มะปรางใช้เป็นวุ้นเส้นตากิเลนนะคะ พอดีในตู้มีปลาเส้นเนาะ มะปรางก็เอามาใส่ด้วย นี่เลยค่ะ ดูค่ะ เป็นไงสีสันน่าทานไหม เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอลูกชิ้นหมูสับเราสุกหมดแล้วเนาะ เราก็ทำการใส่ผักลงไปนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็แช่น้ำเกลือนะ เคล็ดลับที่มะปรางแช่น้ำเกลือเพื่อที่จะไม่ให้ผักดำนะคะ ดูค่ะว่าเป็นไงคะ ผักไม่ดำ แล้วก็น่าทานมากค่ะ กระทะหนูก็สู้ชีวิตมากเนาะ ดูสิ <laughs> นี่ค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ มะปรางก็จะใส่วุ้นเส้นไปค่ะ เราก็ทำการคนนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เพื่อที่จะให้วุ้นเส้นกระจายไปให้ทั่ว เห็นไหมคะว่าผักไม่ดำจริงๆนะ เพราะว่าระหว่างที่เราล้างเราใส่เกลือลงไปนะคะ หลังจากนั้นมะปรางก็ใส่เต้าหู้ แล้วเราก็ปิดฝาก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำเดือดให้ทั่วกันนะคะ หลังจากนั้นนี่ค่ะมะปรางก็เตรียมหอมผักชีตั้งโอนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ แล้วก็ทำการกระจายไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มจืดแต่ไม่จืดของมะปรางนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้มะปรางด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มะปรางในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย